สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุไรพรสมบัติดี ครูโรงเรียนบ้านเตาไหสร้างแก้ว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสกลนคร เขตสองค่ะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง อายุราชการได้ หก ปีค่ะ เป็นครูผู้สอน รับผิดชอบการจัดการเรียนการสอนระดับชั้นป สาม สอน แปด กลุ่มสาระค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาเล่าถึงสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ เราจะแบ่งออกเป็น สาม องค์ประกอบด้วยกัน ในด้านแรกนะคะ ด้านบริบทของโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนบ้านเตาไหสร้างแก้วนะคะ ตั้งอยู่หมู่สาม ตำบลไซมูล อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครค่ะ เป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะ มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนค่ะ ด้านสภาพแวดล้อมในชุมชน เขตพื้นที่บริการของโรงเรียนเป็นสองหมู่บ้านค่ะ ตั้งพื้นที่ตั้งโรงเรียนนะคะ ห่างจากอำเภออยู่ เจ็ด กิโลเมตร ดังนั้นผู้ปกครองส่วนใหญ่ค่ะ ส่งบุตรหลานไปเรียนโรงเรียนในตัวอำเภอ จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนเรา จำนวนนักเรียนน้อยค่ะ ด้านที่สองค่ะ ด้านนักเรียน นักเรียนระดับชั้นป สาม มีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบ คนค่ะ ในการที่นักเรียน เรียนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นป สาม นักเรียนยังมีเจตคติมีความ คิดในด้านวิชาภาษาไทยยังขาดความสนใจขาดความรับผิดชอบ ไม่กระตือรือร้นค่ะ ขาดความรู้ความเข้าใจในการกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของเด็กป สาม เนี่ยของนักเรียนป สาม การอ่านการเขียนในด้านของการคิดคำนวณนะคะ กระบวนการคิดวิเคราะห์เนี่ยอย่างที่เป็นระบบเนี่ยของนักเรียนยังอยู่ในระดับต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ที่สถานศึกษากำหนดค่ะ ในด้านที่สามค่ะ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยค่ะ พบว่าโรงเรียนแห่งนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนในในปีที่แล้วนะคะ ในเป็นรูปแบบของการ on hand และออนไลน์ค่ะ เพราะว่าในเนื่องในสถานการณ์โควิดนะคะ จึงได้มีการวิเคราะห์การเรียน on hand แล้วก็ออนไลน์ในปีที่แล้วเนี่ยพบว่า ไม่ได้มีการพบหน้าเด็ก ไม่ได้มาสอนเป็นรายบุคคลหรือเป็นห้องนะคะทำให้นักเรียนเนี่ย ยังขาดทักษะนะคะในด้านต่างๆนะคะ ที่จำเป็นในการเรียนวิชาภาษาไทยจึงเป็นปัญหา นะคะที่ต้องแก้อย่างเร่งด่วนค่ะโดยนักเรียนไม่ค่อยได้ฝึกฝนนะคะหรือห่างหายจากการเรียน กับครูผู้สอนจริงๆนะคะเนื่องจากโรงเรียนนะคะอยู่ นะคะที่หมู่บ้านเป็นส่วนใหญ่นักเรียนจะเรียนในบ้านอยู่บ้านอยู่กับผู้ปกครองเป็นส่วนใหญ่นะคะไม่ได้พบคุณครูจึงทำให้พัฒนาการทักษะในด้านต่างๆเนี่ยนะคะของนักเรียนยังคงช้าอยู่นะคะ และยังไม่ได้มาตรฐานในการเรียนรู้จะสังเกตได้ว่าในการจัดการเรียนการสอนนักเรียนไม่สามารถจดจำเนื้อหาในรายวิชา เท่าที่ควรค่ะ ไม่ค่อยได้รับผิดชอบภาระงานนะคะที่ครูมอบหมายให้นะคะและที่สำคัญในการเรียนการสอนโดยเฉพาะนะแผนการจัดการเรียนรู้ในเรื่องของคำควบกล้ำนะคะซึ่งเป็นเนื้อหาพื้นฐานของในระดับชั้นป สาม เลยนะคะนักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าที่ควรนะคะจึงทำให้นักเรียนเนี่ยไม่สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ ดิฉันเนี่ยจึงได้ศึกษานะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะหาวิธีทางแก้ปัญหารวมทั้งวางแผนกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ตรงตามตัวชี้วัดค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของผลการเรียนผลการเรียนรู้ที่คาดหวังไว้ตลอดจนเทคนิควิธีการในการสอนนะให้สอดคล้องในระดับการปฏิบัติหรือว่าความคาดหวังตามวิทยาฐานะที่ขอรับการประเมินค่ะ โดยได้ออกแบบหน่วยการเรียนรู้นะคะศึกษามาตรฐานความรู้และตัวชี้วัดในด้าน วิชาภาษาไทยนะคะระดับชั้นป สาม มา โดยการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้หนึ่งชั่วโมงค่ะนะคะในในเรื่องของคำควบกล้ำแท้นะคะผ่านการกระบวนการจัดการ ทำแผนเชิงรุก Active Learning ค่ะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมปฏิบัติ งาน ทำกิจกรรมกลุ่มนะคะคุณครูตั้งคำถามเพื่อกระตุ้นความคิด ด้วยกิจกรรมหลากหลายนะคะการกระตุ้นความสนใจของนักเรียนเนี่ยเนี่ยสำคัญมากค่ะนะคะนักเรียนนักเรียนจะเข้าถึงได้ง่ายนะคะเช่นครูเปิดโอกาสให้นักเรียนสืบค้นเองนะอย่างสร้างสรรค์โดยให้นักเรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมค่ะนะคุณครูผู้สอนนะคะก็จะ สะดวกในการสอนนะคะเกิดกระบวนการทำงานเป็นทีมค่ะเด็กๆมีความชื่นชอบนะคะสนุกสนานนะคะมีทักษะในการรู้จักตนเองนะคะสามารถถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ทราบข้อมูลให้เข้าใจได้ง่ายนะคะ บท ผ่านกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้ในคาบได้ โดยนำกิจกรรมต่างๆส่งเสริม นะคะ สามารถนำไปใช้ในรายวิชาอื่นๆได้ดีนะคะ จากการวิเคราะห์ของครูผู้สอนนะคะ ในขั้นตอนสุดท้าย ดิฉันได้เพิ่มอีกหนึ่งขั้นตอนค่ะ ได้มอบหมายให้นักเรียนแยกคำควบกล้ำนะคะ มีใบงานให้นักเรียนแล้วก็แยกคำควบกล้ำ เอ่อ คำควบกล้ำแท้ ควบกล้ำรอเรือ ควบกล้ำลอลิง และควบกล้ำวอแหวน มีใบงานให้เป็นรายบุคคลค่ะ แล้วก็สรุปประเด็นนะคะ ที่นักเรียนเข้าใจ นะคะ แล้วก็ได้อธิบายใบงานนั้น แล้วก็ออกแบบทักษะให้นักเรียนมีความรู้รอบด้าน สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ นะคะ ผลการแก้ไขปัญหาหรือว่าผลการพัฒนาการเรียนวิชาภาษาไทยในเรื่องของคำควบกล้ำแท้นะคะ เป็นกระบวนการสอนในเรื่องนี้พบว่านักเรียนมีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้น ออกเสียง พยัญชนะควบกล้ำได้ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ครูผู้สอนเนี่ย และนักเรียนเนี่ยเกิดทักษะการเรียนรู้นะคะ นักเรียนร้อยละแปดสิบค่ะ สามารถทำแบบฝึกหัดที่คุณครูมอบหมายให้ได้ถูกค่ะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจได้ถูกต้องเนี่ย และมีผลผลงานของนักเรียนที่เกิดในการจัดการเรียนการสอนในคาบนะคะ จะส่งผลให้นักเรียนมีความเข้าใจในเนื้อหา ของเรื่องนี้มากขึ้น นักเรียนมีความภาคภูมิใจ นะคะ ในผลงานของตัวเองนะคะ ควบคู่กับการได้มีความรู้นะคะ เกิดความคิดสร้างสรรค์อีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณคณะกรรมการนะคะ ที่เข้าร่วมการประเมินการสอนของดิฉันในครั้งนี้ค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากที่ได้สื่อสารกับคณะกรรมการค่ะ ได้เห็นถึงกระบวนการพัฒนา และได้เรียนรู้ได้เข้าใจบริบทในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะ บนพื้นฐานของความแตกต่างระหว่างบุคคลค่ะ ของนักเรียนก่อนที่จะไปประเมินการสอนของดิฉันต่อไปขอขอบพระคุณค่ะ